วันนี้เรามา ดูร้านกาแฟนะคะ วันนี้น้องเพียวกับน้องโมจะมาขายนะคะ เมื่อวานไปเที่ยวมาแล้วค่ะ น้อง ดูบรรยากาศไปนะคะ วันนี้ก็เริ่มทำงานแล้วลูกค้าก็มาเรื่อยๆอะค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับรุมเหมือนเมื่อวานที่เป็นวันหยุดนะคะ เพราะว่าบางบริษัทก็ทำงานแล้ว อ้าว ขอบคุณนะคะ ลูกค้าน่ารัก สวัสดีนะคะ สวัสดีที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้เราจะมาให้ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้หลังวันหยุดวันนี้ก็เป็นวันทำงานแล้วนะคะ มาดูน้องโมกับน้องเพียวขายกาแฟกันนะคะ วันนี้ก็ เปิดทำงานแล้วบรรยากาศก็จะ เงียบนิดนึงนะคะ น้องโมไปเที่ยวมาสนุกเปล่า ไม่มีใครคุยด้วย อ่ะมีโทษ ที่บอก ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ สวัสดีเอ่ยใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ให้ดูบรรยากาศวันธรรมดานะคะ ที่ไม่ใช่วันหยุดนะคะ ก็จะ ลูกค้าก็จะไม่มาทีเดียวอะค่ะ แต่ก็จะมีมาเรื่อยๆอะค่ะ วันนี้น้องเขาหยุดงานนะคะ เมื่อวานไปเที่ยวเมืองกาญมาแล้วอะค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ นั่งเลยนะ ให้ป้าตาดู เขาบอกป้าตาดู มาดูหนุ่มหนุ่มขายกาแฟกันนะคะ อันนี้เป็นลูกป้าตานะคะ วันนี้ช่วงเช้าไปฟอกไตค่ะเพิ่งกลับมาแล้วก็เลยมาถ่าย คลิปที่ร้านนะคะ จะมี ไปฟอกไตวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ แต่วันนี้ช่วงบ่ายก็ต้องไป อีกรอบหนึ่งเพราะว่าหมอนัดอะค่ะ มาดูบรรยากาศหลังวันหยุดกันนะคะ ช่วงวันหยุดคนก็จะเยอะ ลูกค้าก็จะรอคิวนานมาก แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาวันทำงานนะคะก็จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆอะค่ะ น้องสองคนเขาทำงานประจำนะคะ ลูกป้านะคะ แต่วันนี้บริษัทเขาหยุดนะคะ น้องก็เลยมาช่วย อ๋อ สวัสดีค่ะ พิมพ์เข้ามาทักทายกันหน่อยค่ะ เจ็บ ปวดคอเพิ่งไปฟอกไตมา
မနေ့ကမပေးဘူးမရတော့ဒီတော့မရတော့
สวัสดี ที่ดูเป็นกำลังใจให้กันนะคะ น้องโมมาคุยหน่อย <laughs> พ่อค้าหล่อ <chuckles> อ๋อขอบคุณค่ะ ชื่อน้องโมกับน้องเพียวนะคะ ลูกชายป้าค่ะลูกชายป้าตา นี่ป้าตาเข้าไปกินข้าวแล้วค่ะ วันนี้ สบายสบายอะค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆไม่รุมแต่เมื่อวาน จะเหนื่อยมากเลยอะ เพราะว่าชงกันไม่ได้หยุดเลย โอ้ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านค่ะ ใช่ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ อยู่เส้นทางจะออกไปทางกระทุ่มแบนนะคะ
รถตรวจสอบ
เอ่อ พิมพ์เข้ามาทัก กันหน่อยค่ะ ใครที่ยังอยู่นะคะ ปวดหลังมากเลย นี้จะให้ดูน้องๆเขา ชงกาแฟขายกันนะคะ โอ้ยน้องเขาขยันมากเลยนิสัยดีมากเลย เออ เออ พี่เอาลืมยืมโทรศัพท์โทรหาป้าตาหน่อยบอกป้าตาออกไปเอาข้าว
ครับ
โทรหาป้าตาให้เจหน่อย พอดีสั่งของไว้สวัสดีเพื่อนที่เข้ามา ชมนะคะ สวัสดีเพื่อนทั้ง5คนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เรา มาดูน้องเพียวกับน้องโมขายของนะคะ
เด็ดกุญแจ
ป้าตาของมาส่งแล้วไปรับหน่อยหน้าประตูเร็วๆด่วนเลยเขารออยู่ เร็วๆเร็วๆเขารออยู่ มันลืมไป คุณอาภิวัฒน์สุขใจนะคะ ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ ยตาเดี๋ยวจะมีอีกอันนึงนะเดี๋ยวจะ สองอะไรเหรอ สองอะไรเหรอ อีกอันนึงเหรอ โอเคแล้วก็ไอ้นั้นมันมีสองเจ้าไงแต่ว่าเขาไม่ได้มาพร้อมกันนะ แล้วก็ดูไลฟ์สดให้หน่อย โอ้ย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  ตอนนี้ลูกค้าก็มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ อันนี้วันนี้เรา จะให้ดูบรรยากาศ วันธรรมดานะคะ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะคะไม่ถึงกับรุมเหมือนวันหยุดนะคะ คุณออฟคนบ้านนาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับกาแฟแก้วหนึ่งส่งอุบล ขอลูกค้าเยอะๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้น้องเพียวกับน้องโมนะคะ มาช่วยขายนะคะวันหยุด ส่วน ป้าตาไปกินข้าวอันนี้ก็จะเป็นลูกชายป้านะคะ จะถามว่าป้าตาคือใครป้าตาคือพี่สาวนะคะพี่สาวของช่องชาเชียร์สตอรี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยว กดหาป้าตาอีกทีหนึ่งได้ป่ะเมื่อกี้ มันมีมาส่งอีกแล้ว สวัสดีค่ะ เยตาอีกอันนึงมาส่งแล้วรอเลยรอหน้าประตูเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศวัน หลังวันหยุดตรุษจีนนะคะวันนี้ก็เริ่มทำงานกันแล้วลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆก็จะไม่รอเยอะเหมือนวันหยุดนะคะ เออ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมให้กำลังใจกันนะคะ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ปวดคอ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ดูบรรยากาศร้านกาแฟไปเรื่อยๆนะคะ วันธรรมดาวันทำงานลูกค้าก็จะมีมาเรื่อยๆอะค่ะแต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยคือก็จะรอคิวนาน ก็จะมีลูกค้าที่หยุด พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ วันนี้บริษัทของน้องเขายังไม่เปิดนะคะ โอ้ย ก็เลยมาช่วยขายก่อนนะ ไม่ปวดคอ วันนี้เพิ่งไปฟอกไตกลับมานะคะ ก็จะเหนื่อยๆเพลียๆนิดนึงก็เลยไม่ได้ ชงเองนะคะ มัน สวัสดีค่ะ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็ต้องไปหาหมออีกครั้งนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆอาจจะมาถ่าย อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะให้น้องเพียวกับน้องโมอยู่ร้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ช่วงบ่ายต้องไปหาหมออีกค่ะ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ นี่เนาะนี่น้องก็ทำน้ำมะนาวนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่อยู่ชมเป็นกำลังให้กันนะคะ วันนี้ก็จะเหนื่อยๆนิดนึง วันนี้ไปฟอกไตรอบเช้าตี 5ถ้าเพิ่งจะกลับมานะคะ เสียงอาจจะเหนื่อยๆเพลียๆ อันนี้น้องกำลังทำน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวกับน้ำสตรอเบอรี่นมสดอะค่ะ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามา ชมนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณทั้ง6คนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้รู้สึก เหนื่อยๆเพลียๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ นี่แม่ค้าเพิ่งกลับมาจากฟอกไตก็จะเหนื่อยๆนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะ บ่าวสกล คนเดิมสวัสดีครับขายได้เยอะนะคะ ค่ะวันนี้ก็คือวันเป็นวันทำงานนะคะลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดลูกค้าก็จะเยอะหน่อยค่ะก็คือจะรอคิวนานนะ แต่วันธรรมดาก็คือแบบมาเรื่อยๆอะไรอะค่ะ น้องอะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นมเนาะค่ะสตรอเบอรี่นมค่ะ
เรียกโอบัตเ
โอวัลตินด้วยใช่ไหมคะค่ะค่ะโอวัลตินด้วยจ้าสตรอเบอรี่นมกับโอวัลติน ขอทานหน่อยนะ คนสวยอะค่ะ สั่งสตรอเบอรี่นมสดกับ โอวัลตินใช่ไหมคะค่ะขอบคุณนะคะ น้ำร้อน นั่งมีเก้าอี้นั่งไหม ร้อนนะ อ๋อขอบสวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ กันว่าจะลงไลฟ์พอดีเพื่อนๆเข้ามา
อะไรเบีย
แม่ค้าก็มีกำลังใจ
เดี๋ยวตรงไหนอะไร
บางคน บางคน ที่เพื่อนๆบางคนจะไม่ทราบนะคะว่าจริงๆช่องชาเชียร์สตอรี่นะคะชื่อวานะคะ
เนี่ย
เพราะทำไมเราจะไม่ค่อยได้ชงอะคือเป็นผู้ป่วยฟอกไตนะคะคือตอนนี้ต้องหาคนมาช่วยก็จะมีน้อง สวัสดีค่ะคุณไม้เด็กผีนะคะ เออ เฮ้ยขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ